วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำเมนูง่ายๆนะคะแม่ เป็นสาวเกาหลีเดี๋ยวจ้ามื้อนี้กินมาม่า <laughs> ดูผักบุ้งยอดงามมาก หั่นลงไปเลยจ้ะ น้ำฮ้อนๆแล้วบ่ต้องลวกอีกนะคะ ลวกพร้อมเส้นเลย สุกพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้ะ ง่ายมาก สองห่อด้วยสาว นี่ชอบกินรสนี้มาก อร่อย เส้นหมี่น้ำใส เบิ้ลสองไปเลยนะคะ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ <laughs> แต่เบิ้ลสองเนาะ มา อันนี้กินใช่ไหมเล ใช่จ้า ใครถามก่อน ถามเองตอบเองจ้า น้ำร้อนแล้วลวกเลยจ้า เครื่องปรุงเราไว้ใส่ทีหลังนะคะ รอให้เส้นกับผักสุกก่อน น้ำท่วมๆไปเลย ทิ้งไว้สัก สามนาทีรอให้เส้นสุกก่อน นี่ เมนูง่ายๆ วันไหนที่ขี้เกียจ เมนูง่ายๆ วันไหนขี้เกียจมาม่า ไม่มาม่าก็ปลากระป๋อง ไม่ปลากระป๋องก็ไข่จ้ะแม่ เลิกงานมากับห้อง เนี่ยก็ทำแค่นี้ เออ ฟ้าว ก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะคะ เราจะได้แบบมีเวลานั่งดูซีรีส์นอนดูซีรีส์ชิลๆเนาะ ครัวน้อยกอยใจ ที่จริงเลยจะไปทำข้างนอกนะคะ แต่อันนี้เสียบแค่กาต้มน้ำแค่นั้นเองก็เลยทำอยู่ข้างใน มันลวกมาม่า ในส่วนของถ้าทำกับข้าวที่มันเป็นแบบพวกผัดๆทอดๆที่มันเป็นกลิ่นฉุนๆน่ะ เดี๋ยวก็สิออกไปเฮ็ดข้างนอก น่าจะได้แล้วมั้ง อุ๊ย อุ๊ยแก น่าจะสุกแล้วแหละ แต่ว่าเส้นหมี่อ่ะ มันต้องทิ้งสักพัก รอให้เส้นแบบนิ่มๆสักหน่อยก่อน เฮาหมักแบบเส้นนิ่มๆผุๆสักหน่อยไปสินะ อืม รอบนั้นเลยใส่ไข่ไปแล้วไข่ไม่สุกนะ มันก็คาวนะแม่เธอ ก็เลยไม่ใส่นะคะรอบนี้ นี่สุกแล้วค่ะ แล้วก็ปรุงค่ะ รสนี้นะอร่อยทุกคน น้ำใสแต่ว่าน้ำใสอะมันจะมีสองแบบนะ มันจะเป็นแบบใสเลยอะ แต่ว่าถ้าเอาแบบที่มีง้ามปูแบบเนี้ยแซ่บ มันจะความรู้สึกมันจะเข้มข้นกว่าเลยว่า แล้วแต่คนชอบละมั้ง แต่เลยมักรสนี้ ฮ้อนเอาขนาดมัน เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก ฟ้าอึมครึมมาช่วงหนึ่งนะ ช่วงเย็นๆนะ แต่ไม่ตกจ้า ไปตกใส่ก่อน เวลาถ้าถ้าวันไหนฝนตกนะ อุ้ยนอนแซบอีหลี บรรยากาศมันเย็นน่านอนมาก เดี๋ยวชิมก่อน อืม แซ่บ มาดู <laughs> อย่าหาว่าโบเอิญ อ่ะทุกคนลองชิมผักบุ้งก่อนสุกไหม เลยว่ามันน่าจะสุกแล้วเพราะว่ามันยุบยุบแล้วอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม สุกแต่ว่าหยาบ มันแก่ เบิ่งทรงคือสีอ่อนนะแต่ว่าแก่มาก หยาบไปตาติดแขว เดี๋ยวซิมเส้นก่อน อืม อร่อย ไม่ได้กินนานหรือเปล่า หรือหิว เอาดีๆ อืม อืม กรอบมาก ต้องแบบกินกินยอดอ่อนๆมันจริงๆอ่ะ มันถึงจะกรอบ อุ้ยทุกคนขอตัวแอบไปกินหลังกล้องก่อนนะ เพราะว่ากินหน้ากล้องแล้ว มันต้องได้กินคำน้อยๆอ่ะ <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่เราอะนะ มันต้องสวบเลยจ้า